ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการกำหนดรหัสครุภัณฑ์นะครับ หรือ ทรัพย์สินของเรานะครับ ว่าเราจะกำหนดยังไงนะครับ ก็ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็ผมจะ พูดนะครับจาก รวบรวมมาผมจะยกตัวอย่าง ที่ผมทำได้ นำมาศึกษานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบฟอร์ม แบบกำหนดเอง นะครับ ตัวเนี้ย นอมาจากไหนก็นอก็มาจากชื่อย่อของโรงเรียนนำหน้านะครับ01อะไร01ก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นรหัสประเภทของครุภัณฑ์สำนักงาน ตรงนี้นะครับ เป็นรหัสประเภทของครุภัณฑ์สำนักงาน06คืออะไรเครื่องปรับอากาศครับตรงนี้ นี่คือกำหนดขึ้นมาเอง59คืออะไรครับ59คือปีพศที่ได้มานะครับ อันนี้คือ โรงเรียนสามารถกำหนดได้เองนะครับ ต่อมานะครับ มาดูตรงนี้นะฮะอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้71ตัวแรกนะครับก็คือกลุ่มมีการแยกกลุ่มออกมาให้เห็นนะครับ แล้วก็10ก็คือประเภทอะไร แล้วก็3รหัสหลักต่อมาเนี่ยก็คือ002เนี่ย ก็จะเป็น ชนิดของครุภัณฑ์นั้นว่าเป็นชนิดอะไร นะครับ ส่วน4หลักนะครับ ตัวเนี้ยมาจากไหนมาจาก ลำดับของครุภัณฑ์ที่ได้รับมาปีนั้น หรือว่าเราจะ เขาเรียกว่า ทำลำดับต่อกันก็ได้ ก็มีคนเคยถามว่า ถ้าปีนี้เราได้เก้าอี้โต๊ะนั่งเรียนมาแล้ว นะครับ เราจะรหัสลำดับถัดไปเป็น01หรือถัดต่อจากครั้งที่แล้วจากปีที่แล้วไหม สามารถทำได้ทั้ง2แบบ นะครับ ปีที่แล้วได้มา10ตัวก็01ถึง010ทับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ขีดปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้แต่การ กำหนดรหัสตัวนี้ มันไม่มีปศปีพศที่ได้มานะครับ ว่าเราได้มาปีไหน ปีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้จะมี ชัดเจนครับผม ว่า ปี59เนี่ยก็ได้มาปี59อย่างชัดเจน นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะต้องแยกออกแต่ว่าสุดท้ายตัวนี้นะครับ สุดท้ายจริงๆแล้วตัวนี้มันก็จะมีทับปีพศเหมือนเดิม ทับพศเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะขีดพศที่ได้มาสุดท้าย นะครับก็แล้วแต่ หน่วยงานนะครับว่าจะเอาไว้ยังไงตรงไหนนะครับ อันนี้เป็น ของสำนักหนึ่งที่ได้มาเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปรู้ว่า อัตราค่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของอัตราค่าเสื่อมเดี๋ยวผมจะบอกอีกใน คลิปถัดไปเดี๋ยวกลัวมันเยอะนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะกำหนดยังไงใน2รูปแบบนี้ ถ้าเป็นตาม ตัวนี้นะครับเขาจะมี รหัสครุภัณฑ์ให้อยู่แล้ว นะครับ ตัวนี้หมายความว่ายังไงครับ ตู้เก็บเอกสารสี่ลิ้นชักตรงนี้หมายความว่ายังไง กับตัวนี้ที่เขาให้มา ก็คือตัวเดิมนี่ก็คือเขาใช้รหัสต1ตก็คือย่อมาจากตู้ ตัวที่1ถึงตัวที่5นะครับหมายเลขเดิม นะครับ หรือ นะตัวนี้ครับมันมีพ58พ57อย่างเงี้ยเครื่องพิมพ์ดีดก็ใช้พอพานโดยใช้ อักษรย่อนำหน้าว่ามันเป็นอะไร นะครับตัวนี้ หลังจากนั้นครับเขาก็ให้มากำหนดใหม่ นี่ฮะ ตัวเอกสาร2ลิ้นชักก็เลยออกมาเป็นรหัสเนี้ย ตัวนี้4ลิ้นชักครับ นี่คือตู้นิรภัย2ลิ้นชักกับ4ลิ้นชักเนี่ยเป็นชนิดเดียวกัน ก็คือ002แต่ตู้นิรภัยเป็นชนิดที่004นะครับ ก็เลยให้เลขลำดับมาอย่างนี้นะครับ คู่มือตัวนี้นะครับ เขาจะมีกำหนด กลุ่มมาให้แล้ว เดี๋ยวผมจะหาลองสักกลุ่มหนึ่ง ก็คือเครื่องมือเครื่องวัดอะไรประเภทนี้แต่ว่าไม่ได้บอกว่า มันเป็น อยู่ใน ประเภทอะไรนะครับ มาดู อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ ประเภท เครื่องตรงแต่ ประเภทโต๊ะนะครับนะ45 46ผมจะเลื่อนออกไปแป๊บนึง45ถึง46นี่ครับ ตู้เก็บเอกสารตู้หนังสือนะครับ47ประเภทโต๊ะอะไร โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานผู้บริหารสมมติเราได้โต๊ะทำงานผู้บริหารมา ก็ประเภทก็คือ ไม่ใช่ประเภทสิครับกลุ่มต้องบอกว่ากลุ่มก่อนในที่นี้ นะครับ เราต้องไป กลุ่มที่71นะครับประเภทโต๊ะ ก็จะต้องมากำหนดว่า กลุ่มที่71ครับ ประเภทโต๊ะ ไม่ตี รหัสเมื่อกี้รหัสเท่าไหร่นะครับ ชนิดเนี่ยประเภทโต๊ะ โต๊ะผู้บริหารเป็น10นะครับ ประเภท10แต่ว่าชนิด0725นะครับ ประเภท10เป็น โต๊ะผู้บริหารนะครับ รหัสคือเท่าไหร่0738อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมาใส่กัน อายุการใช้งานไม่ได้บอกมาผมใส่8 ปีไปคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับอยากให้มันมีขีดข้างหน้าขีดข้างหลังก็ ใส่ขีดเข้าไปนะครับเพื่อให้มันเกิดขั้นเนี่ยครับ ก็จะเป็นรหัสตัวนี้ออกมานะฮะ ของตัวผู้บริหาร ลำดับที่ได้มาก็คือกี่ตัวครับ4ตัวก็ขีด0 0 1แล้วก็ จะใช้ขีดใช้ทับอะไรก็ได้ครับ นะฮะก็จะเป็นรหัสที่บอกว่าผมน่าจะบอกว่าเป็นสากลตัวนี้นะครับเป็นสากล ซึ่ง ก็จะยุ่งยากเราจะต้องไปดาวน์โหลดมาก็ไม่ยุ่งยากครับแล้วแต่เราจะใช้นะครับ แต่สำหรับผมผมจะใช้ แบบนี้ครับผมสำหรับตัวของผมนะครับเพราะว่า มันกำหนดง่ายดีนะครับโดยเรากำหนดเอาเองนะครับ นะก็ถ้าเป็นครุภัณฑ์สำนักงานนะครับก็ copy ไปเลย นะครับขออนุญาตลบลงไปเลยนะครับ ครุภัณฑ์สำนักงานอายุตัวนี้ผมก็ลบออกไปไม่มี นะครับ ก็กำหนดเลยครับ01หรือใครจะกำหนด3ตัวก็ไม่เป็นไร2 4จะ4ตัวก็ไม่เป็นไร นะครับ01เป็นรหัสครุภัณฑ์สำนักงาน ประเภทอะไรสมมุติว่าโต๊ะสำนักงาน เนี่ย copy ไปนะครับ ก็ให้เป็นโต๊ะสำนักงานเลย โต๊ะสำนักงานจะไม่เอา แยกก็ได้นะครับ0101ตรงเนี้ย ก็จะรวมรหัสมา4ตัว หรือใครอยากแยกก็ได้นะครับ ผมไม่แยก ผมจะเอาง่ายๆสำหรับตัวผมเลยนะครับ ตัวนี้ลำดับที่ได้มาครับก็ ขีดสักหน่อยครับลำดับที่ได้มาก็ขีด เว้นสักหน่อยเป็น ใช้สัก3ตัวก็ได้ครับ001นะฮะหรือถ้าว่ามัน เยอะเกินไปก็01ก็คือได้มาตัวที่1ตัวสำนักงานถ้าของใครมีเยอะเป็นร้อยก็ควรจะใช้3รหัส อย่างนี้นะครับ ลืมไปตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มี ได้มาปี63ก็ขีดปี63เท่านี้ก็จบครับผมก็ตั้งรหัสได้แล้ว ว่าตัวนี้นะ01นะครับเป็น ครุภัณฑ์สำนักงาน01อีกตัวถัดมาก็เป็นโต๊ะสำนักงานถ้า ได้ตัวอื่นมาเพิ่ม เป็นเก้าอี้สำนักงาน ผมก็ใส่ ก็มา นะครับ ก็ตัวนี้ให้เป็น02รหัสก็เรียงมา ก็มาเลือกเป็น นะฮะ ขีด01เหมือนกันครับ ได้มาปี63เหมือนกัน ก็เราก็ได้แล้วรหัสก็จะเปลี่ยนไปครับ02ตัวนี้ก็คือ เป็น นะฮะตัวนี้ นะครับ02ตัวนี้ก็จะเป็น เก้าอี้สำนักงานรหัสตัวนี้ครับ0102เป็นครุภัณฑ์สำนักงานเก้าอี้สำนักงาน ได้มา1ตัวปี63อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นราคาฮะ ก็ เราก็จะมาปริ้นไว้นะครับ ถ้าราคาไม่ถึง 5,000 หรือตัวนี้เราก็ ไม่เลือกไม่คำนวณเดิมไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาเยอะเกินไปไหม เก้าอี้พอได้มา ซื้อมา 3,000 อย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องคำนวณค่าเสื่อมอย่างนี้นะครับก็จะจบแต่ถ้าเป็นมากกว่า 3,000 เราก็จะ คำนวณค่าเสื่อมไว้นะครับ ตามอายุการใช้งาน8ปี นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะได้รหัสออกมาที่ เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ ก็จะออกมาในแนวนี้นะครับ นะฮะ ได้มาปี 63นะฮะอันนี้ผม นะ ก็จะคำนวณค่าเสื่อมในช่วงของ ตุลานะครับอย่างนี้ก็คงจะพอเข้าใจ ในเรื่องของการกำหนดรหัสครุภัณฑ์นะครับถ้าเป็น อาคารถาวรนะครับอันนี้เป็นประเภทอาคารถาวรพวกอาคารเรียน เราจะใส่รหัส แบบไหนก็ได้นะฮะอาจจะ05อะไรเงี้ย3ตัวไปก็ได้ นะอายุการใช้งาน25 ปี ก็เป็น อาคารเรียน นะครับอาคารอเนกประสงค์ นะ ก็จะได้รหัสออกมาใหม่นะครับตอนนี้ไม่มีนะครับ นี่ครับเป็นราคาเหรียญก็จะออกมาประมาณนี้ถ้าอยากได้2ตัวก็ไม่เป็นไรครับ ลบออก1ตัว นะฮะก็ฝากไว้แล้วกันครับว่าการกำหนดรหัสครุภัณฑ์เนี่ยเราสามารถกำหนดได้เองนะครับให้เรารู้ว่า รหัสตรงนี้มันคืออะไรสำหรับโรงเรียนของเราสำนักงานของเรานะครับ ก็ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ